Oppo Reno 12 Series 5G เวอร์ชัน Global เปิดตัวแล้วนะครับ มีลุ้นเข้าไทยอย่างแน่นอน เพราะว่ารอบนี้อัดสเปคได้น่าสนใจมาก แค่เปลี่ยนบางสิ่งบางอย่างเล็กน้อย แต่บอกเลยครับว่ายังคงความเป็น The AI Portrait Expert อย่างแท้จริง เพราะนี่คือ Oppo AI Phone เครื่องแรกของค่าย มาเริ่มต้นกันที่งานดีไซน์กันก่อนเลยครับ Oppo Reno 12 และ Reno 12 Pro จะมาพร้อมกับดีไซน์ใหม่ที่ทาง Oppo ตั้งชื่อให้ว่า Futuristic Fluid Design แทนที่จะเป็นเวอร์ชันเดิมที่เป็นดีไซน์แบบธรรมชาติ แล้วก็มีความเป็นมูเล็กน้อย ซึ่งอันนั้นคือเมื่อตอนต้นปี แต่มากลางปีครับทาง Oppo เขาปรับเปลี่ยนดีไซน์ให้เข้ากับยุค AI Phone ก็เลยเป็น Futuristic Fluid Design ซึ่งก็คือดีไซน์ที่มาจากโลกอนาคต มาพร้อมกับลูกเล่นเอฟเฟกต์ 3D ที่ฝาหลังอย่างสวยงาม ซึ่ง Oppo Reno 12 เนี่ยมีให้เลือกถึง 3 สีด้วยกันครับ แต่ว่าจุดเด่นของเขาก็คือสี Astral Silver ที่เขาชูว่ามันคือสีเงิน trendy ที่ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่อย่างแท้จริง แต่สำหรับ Oppo Reno 12 Pro ที่ผมเชียร์นักเชียร์หนาอยู่ตอนนี้เนี่ย มีให้เลือก 3 สีเช่นกันครับ นั่นคือสี Space Brown Sunset Gold แล้วก็สีที่เขาชูไฮไลท์อีกหนึ่งสีนั่นคือ Nebula Silver เป็นสีม่วงอมเงินเป็นม่วงอมเงินที่บอกเลยครับว่าสวยงามจับใจเลยทีเดียว เรื่องความบางและความเบานะครับ Oppo Reno 12 เนี่ยจะบางอยู่ที่ประมาณ 7.57 มิลลิเมตรแต่ว่าตัว Reno 12 Pro จะอยู่ที่ประมาณ 7.4 มิลลิเมตรเรียกได้ว่ากลับมาสู่ความเป็นสมาร์ทโฟน mid-range ที่ทำทั้งความบางและความเบาได้ดีเหมือนกับ gen ก่อนๆเลยทีเดียว เรียกได้ว่ารอบนี้เปลี่ยนมาใช้ตัวเครื่องแบบทรงเหลี่ยมแล้วไม่จอโค้งแล้วครับทำได้ดีเลยทีเดียว เรื่องของหน้าจอครับ Oppo Reno 12 และ Reno 12 Pro มาพร้อมกับขนาดทั้งคู่เหมือนกันเลยครับ 6.7 นิ้วแบบ OLED ความละเอียด Full HD Plus Refresh Rate 120 Hz อัพเลเวลด้วยค่าความสว่างสูงสุดอยู่ที่ 1,200 nit เรียกได้ว่าเพิ่มเลเวลในการเพิ่มความสว่างของหน้าจอให้ดีขึ้นสู้แดดได้สบายๆเลย ส่วนตัวกระจกกันรอยครับ ถ้าเป็นรุ่น Pro จะเปลี่ยนไปใช้เป็น Corning Gorilla Glass Victus 2 ซึ่งเป็นกระจกกันรอยระดับรุ่นเรือธงที่มือถือเรือธงแบรนด์ในประเทศนี้เขาใช้กัน ในขณะที่รุ่นปกติจะเป็น Corning Gorilla Glass 7i เวอร์ชันใหม่ล่าสุด ส่วนงานกล้องครับ เพื่อให้สมกับความเป็นสโลแกน The Portrait Expert ครับ ดังนั้น Oppo Reno 12 Series 5G จึงจัดเต็มกับงานกล้องที่ถือได้ว่ารอบนี้มีการปรับเปลี่ยนไส้ในกันเล็กน้อยเลยทีเดียว ถ้าจะบอกว่าตัว Pro เนี่ยมันคือการอัปเกรดของ Oppo Reno 11 5G ก็คงไม่ผิดมากนะครับ เพราะว่าเซ็นเซอร์หลักนั้นเป็น Sony Lytia LYT 600 ตัวเดียวกับที่เคยใช้อยู่ใน Reno 11 5G ตัวที่ผมใช้อยู่ตอนนี้เลยนะครับ ขนาดเซ็นเซอร์อยู่ที่ 1 ต่อ 1.95 นิ้ว หรือพูดง่ายๆว่าครึ่งนิ้ว <laughs> ครึ่งนิ้วกำลังดีเลยพร้อมกับบวกกันสั่น OIS ด้วย ค่ารูรับแสงอยู่ที่ f-stop 1.8 ครับ เลนส์ Ultra Wide ความละเอียด 8 ล้านพิกเซล ใช้เซ็นเซอร์ของ Sony IMX 55 f-stop อยู่ที่ 2.2 และไฮไลท์ก็อยู่ที่ Lens Telephoto ครับ เปลี่ยนไปใช้ของ Samsung ISOCELL JN5 50 ล้านพิกเซลครับรูรับแสงอยู่ที่ f-stop 2.0 ข้อดีคือจะช่วยในการถ่าย Portrait ในระยะใกล้ยิ่งขึ้น เพราะว่ารอบนี้ให้ถ่ายใกล้ถึง 2x และซูมแบบ Digital Zoom ได้สูงถึง 20x ด้วยกัน ในขณะที่รุ่นปกติเนี่ยจะได้แค่เลนส์ macro 2 ล้านพิกเซลเท่านั้น ส่วนกล้องหน้านะครับจะแตกต่างเหมือนกันทั้งคู่เลย ถ้าเป็นรุ่น Pro จะได้อยู่ที่ความละเอียด 50 ล้านพิกเซล เซนเซอร์เหมือนกันเลยครับ Samsung ISOCELL JN5 มาพร้อมกับ Auto Focus ด้วย แต่ถ้าเป็นรุ่นปกติก็จะได้กล้อง 32 ล้านพิกเซลจากทาง OmniVision OV 32C เหมือนเช่นเคยครับ นอกจากงานกล้องจะจัดเต็มแล้วครับ ฟีเจอร์ AI ของรุ่นนี้เรียกได้ว่ามาหมดครบเลยครับ ทั้ง AI Clear Face AI Best Face AI Eraser เวอร์ชันใหม่ 2.0 และยังมี AI Studio ที่ช่วยเปลี่ยนภาพถ่ายของเราเป็นรูปแบบอื่นๆ ด้วย Generative AI ระบบ AI ชาญฉลาดที่ทาง Oppo พัฒนามาด้วยนะครับ นอกจากนี้ในเรื่องของชิปเซตเนี่ยแน่นอนครับว่า Oppo Reno 12 Series 5G ทั้ง 2 รุ่นเนี่ยได้ใช้ชิปเซตเหมือนกันเลยครับ นั่นก็คือ MediaTek Dimensity 7300 Energy ขนาด 4 นาโนเมตร ทดแทนจากตัวที่เป็น 8300 แล้วก็ 9300 ที่เป็นเวอร์ชันจีน เวอร์ชันจีนก็คือ 8250 กับ 9250DD นี่เอง แต่ยังไงซะเรื่องความจุเนี่ยก็หนีไม่พ้นครับ ให้มาเหมือนเดิมเลย Reno 12 เนี่ยได้มาอยู่ที่ขนาด RAM 12 GB ROM 256 แต่ว่าหัวอ่านเป็น LPDDR4X UFS เป็น 3.1 แต่ถ้าเป็นตัว Pro จะได้เป็น RAM 12 GB ROM 512 GB หัวอ่าน RAM จะเป็น LPDDR5X ส่วนตัว ROM จะเป็น UFS 3.1 ซึ่งก็จะได้ความสดใหม่ของการอ่านการเขียนได้ดีกว่า แบตเตอรี่ทั้งคู่ให้มาอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์ครับ พร้อมกับระบบชาร์จไว 80 วัตต์แบบ SuperVOOC 0 ถึง 100% ก็น่าจะเต็มประมาณราวๆ 30 นาทีนิดๆนั่นเอง เรียกได้ว่ารอบนี้อัปเกรดทุกสัดทุกส่วนเลยทีเดียว ส่วนระบบปฏิบัติการนั้นเป็น Android 14 เหมือนเช่นเคย แต่ว่าตัว Color OS นั้นเป็นเวอร์ชัน 14.1 ที่เพิ่มความสามารถของเทคโนโลยี AI แบบจัดเต็มรวมถึงฟีเจอร์จากใน Reno 11 และ 11 Pro ก็ใส่มาจัดเต็มเลยครับ ทั้งในแง่ของ Link Boost Smart Matching รวมไปถึง ไฟ Dock ก็มีมาให้เหมือนเช่นเคยครับ ราคาของต่างประเทศใน Oppo Reno 12 Series 5G เนี่ยมีดังนี้ครับ ถ้าเป็นตัว Reno 12 ปกติ รุ่น RAM 12 GB ROM 256 GB ครับ ราคาจะอยู่ที่ประมาณ 500 ยูโร หรือคิดเป็นเงินไทยก็เกือบๆ 20,000 บาท แต่ถ้าเป็น Reno 12 Pro ครับ รุ่น RAM 12 GB ROM 512 GB ราคาจะอยู่ประมาณ 600 ยูโร หรือประมาณ 23,700 บาท ย้ำกันก่อนนะครับว่านี่คือราคาที่แถบทวีปยุโรป แต่ในบ้านเราเหมือนมีข่าวลือๆกันมาว่า รุ่น Pro จะยังคงราคาเดิมอยู่ที่ 19,999 บาท ไม่รู้จริงหรือเท็จหรือเปล่า แต่บอกได้คำเดียวว่า 27 มิถุนายนนี้ เตรียมพบกับการเปิดตัว Oppo Reno 12 Series 5G ที่เขาชูจุดเด่นว่า Oppo AI Phone อย่างเต็มรูปแบบครั้งแรกพร้อมกับพรีเซนเตอร์คนใหม่ น้องโบเมลดา รับรองได้เลยครับว่าจะทำให้ประสบการณ์การถ่ายภาพและการใช้งานคุณจัดเต็มมากกว่าที่เคย เพราะนี่คือ Oppo AI Phone ของแท้ประจำปีนี้